สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องคนรักพระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้ร้านเฮงๆพระเครื่องได้มีพระบ้านๆมาแบ่งปันนะครับ ท่านใดสนใจโทร ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ เช่นกันนะครับ ทางร้านเราบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มไม่ว่าจะโอนหรือเก็บปลายทางนะครับพี่ๆฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด อี พี ต่อๆไปนะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านเฮงๆด้วยนะครับผม ดูให้ชอบก่อนนะพี่นะ ดูให้ชอบ ดูให้ใช่ ดูให้ถูกใจนะ ถ้าดูถูกใจโทรมาปิดในเบอร์นี้ได้เลยนะ ผมหรือยังดูรูปไม่ชัดเจนนะครับ ทัก ไอ ดี ไลน์ มาดูรูปเพิ่มเติมได้ที่เบอร์นี้เช่นกันนะครับ มารับชมรายการที่หนึ่งกันเลยนะครับ รายการที่หนึ่งนะฮะ เป็นเหรียญเก้าเหลี่ยมนะ เหรียญเก้าเหลี่ยมหลวงปู่ฟั่นนะฮะ ปีหนึ่งเก้าวัดอุดมสมพรนะพี่นะ นี่เก่าๆสวยๆเลยนะพี่ นี่เก่าๆสวยๆเลยแล้วกระหนกข้างยังใหญ่ๆเลยนะพี่นะ สวยๆเดิมๆกันเลยนะเหรียญเก้าเหลี่ยมพระอาจารย์ฟั่นอาจาโรนะพี่นะ สวยๆเดิมๆนะปีหนึ่งเก้านะพี่นะเนื้อทองแดงนะพี่ สวยๆเดิมๆกันเลยนะฮะ สวยๆเดิมๆกันเลย เหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจาโรนะผมขอ ห้าร้อยบาทฮะต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเกิดวัดสะพานนะปีสี่ สองสี่เจ็ดเก้านะฮะพิมพ์หน้าแก่นะพี่นะหลวงพ่อเกิดนี่ หลวงพ่อเกิดวัดสะพานเนื้อทองแดงนะฮะเก่าๆสวยๆเดิมๆนะไข่ปลาเต็มๆเลยนะ ดูนะฮะนี่สวยๆเลย ดูขอบตัดพี่ขอบตัดนี่คมๆชัดๆกันเลยนะพี่นะ นี่หลังยันสวยๆเลยพี่ยันสวยๆเลยนะอุ จะหลดขอบทุกอันเลยนะพี่นะนี่ขอบตัดคมๆเลยพี่ นี่นะเหรียญหลวงพ่อเกิดนะผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนะรุ่นพิเศษนะมหาราบนะพี่นะเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมนะพี่นะเหรียญสี่เหลี่ยมสวยๆมีขอบในนะพี่นะ สวยๆเดิมๆเลยโน่นหน้าตาหลวงพ่อคมชัดเลยนะ เก่าๆสวยๆเดิมๆเลยนะดูขอบตัดพี่ ยันห้านะรุ่นพิเศษมหาลาภปีสามหกนะพี่นะหูห่วงปิ้นๆในเนื้อทองแดงนะพี่ เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะหลวงพ่อพลวงนะพี่นะผมขอห้าร้อยบาทนะพี่นะ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มนะฮะหลวงพ่อแช่มวัดนายางนะพี่นะวัดนายางสองสี่เจ็ดสามนะพี่นะหลวงพ่อแช่มวัดนายาง สองสี่เจ็ดสามเก่าๆสวยๆเดิมๆนะหูเชื่อมนะพี่นะ นี่ สวยๆเลยหลวงพ่อแช่มขอบตัดคมๆเลยพี่ เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะ นี่หลวงพ่อแช่มวัดนายางนะ สวยๆกันเลยนะพี่นะนี่ผมขอห้าร้อยบาทนะฮะต่อมาเป็นเหรียญพระพุทธชินสีนะพระพุทธชินสีวัดบวรสอง สี่สี่ศูนย์นะพี่นะสองสี่สี่ศูนย์เก่าๆสวยๆหูยันยานกันเลยนะพี่นะ หูยันยานกันเลยนะพี่นะนี่เป็นเนื้อทองแดงเป็นรูปใบโพนะพี่เป็นรูปใบโพนะฮะเก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะนี่นี่ฮะ สวยๆเดิมๆนะฮะรุ่นรัชกาลที่ห้ากันเลยนะพี่นะนี่ไปประพาสยุโรปกลับมานะพี่นะ เก่าๆสวยๆแล้วเหรียญพระพุทธชินสีนะผมก็ขอห้าร้อยบาทเช่นกันนะห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญเม็ดแตงนะเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดหลังหลวงปู่ทิมปีศูนย์แปดเนื้ออัปปาก้านะเก่าๆสวยๆเดิมๆเลยพี่ เก่าๆสวยๆเดิมๆเลยฮะนี่สวยๆเลยนะหูหัวปิ้นๆเลยนะพี่นะ สวยๆเดิมๆเลยนะในหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้า ร้อยบาทนะต่อมาเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีนะ หลวงพ่อศรี <coughs> วัดเขาถ้ำบุญนาคนะวัดเขาถ้ำบุญนาคปีหนึ่งสี่เนื้อทองแดงนะเป็นเหรียญเม็ดกระดุมนะอายุหนึ่งสองหนึ่งปีนะร้อยยี่สิบเอ็ดปีนะพี่นะเก่าๆสวยๆดูหน้าตาคมชัดเลยพี่ สวยๆเดิมๆกันเลยนะครับนี่หลังยันที่สวยนะนะยันใบพัดนะพี่นะสวยๆเดิมๆเก่าๆแล้วหลวงพ่อศรีนะฮะวัดเขาถ้ำบุญนาคนะพี่ผมก็ขอห้าร้อยบาทเช่นเดิมครับพี่เช่นกัน ต่อมานะเป็นเหรียญ นี่เป็นเหรียญผมดูเป็นของหลวงปู่สุขนะพี่นะหลวงปู่สุข นะฮะหลวงปู่สุขนะ นี่ พิมพ์ประภามณฑลนะพี่นะ ผมดูเป็นข้างรัศมีนะพี่นะ นี่ผมดูเป็นของหลวงปู่สุขนะพี่เก่าๆสวยๆเลยนั่นเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมนะพี่นะนี่ ข้างรัศมีสวยๆเดิมๆเลยนี่ เก่าๆสวยๆเลยนะฮะ พิมพ์ประพามณฑลนะพี่นะ หลวงปู่สุขนะฮะถ้าดูผิดพลาดยังไงก็ขออภัยนะผมขอห้าร้อยบาทพี่ต่อมาเป็นหลวงพ่อท่านเขียวนะท่านเขียวนะพี่นะ วัดหลงมนนะพี่นะวัดหลงมนนะสอง เก่าๆสวยๆนะเป็นเหรียญลมดำนะพี่นะสวยๆเดิมๆนะหลวงพ่อท่านเขียวนะพี่นะ นี่สวยๆเก่าๆเลยนั่นมีขีดอยู่ข้างหูนะพี่นะใต้หูนะพี่ สวยๆเดิมจมูกโด่งๆเลยพี่ดูนี่ฮะขอบตัดนี่สวยๆคมๆกันเลยนะพี่นะ คมๆนะฮะสวยๆนะวัดถลุงปีหนึ่งสามนะพี่นะปีหนึ่งสามหูห่วงปิ้นๆกันเลยพี่หูห่วงปิ้นๆกันเลยนะ เก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยนะนี่หลวงพ่อท่านเขียวนะวัดถลุงมนนะพี่นะผมขอ ห้าร้อยบาทเช่นกันครับต่อมานะ เป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคปีหนึ่งสามเนื้อทองแดงนะพี่นะนี่เนื้อทองแดงนะเก่าๆโดยสวยต่อเส้นเกินอยู่มอม้าไงพี่มอม้า นี่ฮะเม็ดไข่ปลาเต็มๆนะฮะนี่สวยๆเลยมอมามีขีดนะในหน้าตาคมๆชัดๆเลยนะพี่นะนี่เป็นเนื้อทองแดง เก่าๆสวยๆเลยพี่นี่ฮะปีหนึ่งสามนะพี่เป็นรุ่นพิเศษนะฮะ นี่ เก่าๆสวยๆหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเหรียญละคังนะพี่นะผมก็ขอห้าร้อยบาทเช่นเดิมครับพี่นะต่อมานะฮะเป็นเหรียญ หลวงพ่อแพรนะฮะพี่นะหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะหน้าหนุ่มนะ หน้าหนุ่มปีศูนย์สองนะพี่นี่ เก่าๆสวยๆเนื้อทองแดงนะพี่นะดูหน้าตาคมชัดเลยจมูกโด่งๆเลยนะพี่นะ จมูกโด่งๆนะฮะมีเส้นวิ่งนะฮะดูที่เหรียญนะฮะนี่ เส้นสวยๆเลยพี่ เส้นสายฝนเส้นขนแมวนะในวัดพิกุลทองนะเก่าๆสวยๆเนื้อทองแดงกันเลยทีเดียว เนื้อทองแดงสวยๆกันเลยทีเดียวขอบตัดนี่ เดิมๆเลยพี่ขอบตัดเดิมๆกันเลยนะพี่นะนี่ของผมขอห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาท ต่อมานะฮะเป็นเหรียญหลวงพ่อดุลวัดบุรพารามปีศูนย์แปดนะพี่นะนี่เนื้อกะไหลทองนะพี่นะเก่าๆสวยๆมีขีดเส้นขนแมวนะ สวยๆเดิมๆเลยพี่ดูนะฮะสวยๆเดิมๆเลยนะ นี่ที่เหรียญจะเขียนว่าหลวงพ่อคูณหรือ หลวงพ่อดูล หลวงพ่อดุล เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะนี่ขอบตัดชัดๆเลยเนี่ยปีศูนย์แปดนะฮะ วัดบูรพารามนะหลวงพ่อดุลวัดบูรพารามนะเก่าๆสวยๆกันเลยพี่ผมขอห้าร้อยบาทเนาะต่อมา ต่อมาเป็นเหรียญแปดรอบหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ปีหนึ่งแปดนะบล็อกแขนหลุมนะพี่นะนี่ บล็อกแขนหลุมเห็นไหมพี่แขนข้อศอกขวาจะเป็นหลุมๆนะพี่นะ มีตัวทอที่สังคตินะมีนี่ตอก โค้ดไว้ที่สังคติด้วยนะพี่นะ นี่เป็นเม็ดผดเม็ดขี้กากนะพี่นะสวยๆเลยพี่ดูนะฮะ กะไหลทองสวยๆเลยนะคือขอบตัดพี่ขอบตัดเดิมๆเลยพี่ ชัดๆเดิมๆนะปีหนึ่งแปดสวยๆเลยนะพี่นะในหูปิ้นๆเลยนะมีขีด เส้นเกินนะพี่นะอยู่บนยันนะพี่เห็นไหมซ้ายขวาเลยนะพี่นะ นี่ตรงนี้ก็มีนะพี่เห็นไหม สวยๆกันเลยนะพี่นะนี่สวยๆเดิมๆเลยขอบตัดนะ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ผมขอ ห้าร้อยบาทนะฮะต่อมาเป็นพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะพระอาจารย์ฟั่น อาจารโร รุ่นสองนะศิษย์อสร้างถวายนะพี่นะ วัดบ้านนาหัวช้างนะพี่กะไหลทองนะเนี่ยพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรดูเส้นนะฮะ อ๋อดูเส้นเสาอากาศนะพี่เส้นเสาอากาศสวยๆเลยนี่ เส้นขนแมวสวยๆเลยนะพี่เส้นสายฝนด้วยพี่ สวยๆเดิมๆเลยแผ่รัศมีเต็มเหรียญเลยนะพี่นะเส้นแผ่รัศมีเต็มเหรียญเลยดู ดูนะพี่นะนี่ เป็นเหรียญเก่าๆเลยนะพี่นะนี่เก่าๆสวยๆเลยพี่ดู นี่เก่าๆสวยๆเดิมๆเลยดูขอบนะพี่นะ นี่ หลวงพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลนะผมขอห้าร้อยบาทนะต่อมาเป็นเหรียญเท้ามหาพรหมเนื้อเหรียญจักรเพชรนะพี่นะ วัดดอนยานนาวานะปีศูนย์แปดนะพี่นะนี่ สวยๆเลยพี่เท้ามหาพรหมธาดา นี่ โอ้ ชัดๆสวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะนู่นนี่ เม็ดไข่ปลาคมๆดูขอบพี่ดูขอบตัดที่ขอบตัดเดิมๆเลยนะพี่นะนี่ สวยๆเลย นี่เหรียญจักรเพชรเก่าๆสวยๆดูนะ ดูสัตว์ทั้งสามตัวนะพี่นะโคมชัดเลยนะพี่นะ เม็ดไข่ปลานี่คมๆทุกเม็ดเลยพี่ เหรียญจักรเพชรเท้ามหาพรหมนะวัดดอนยานนาวาผมขอห้าร้อยบาทเช่นกันนะพี่ห้าร้อยบาทเช่นเดิมครับพี่นะ ต่อมาเป็นหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนนะสองสี่หกสามนะพิมพ์หน้าแก่นะพี่นะเนื้อทองแดงพิมพ์หน้าแก่นะฮะหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนหูเชื่อมนะ สวยๆเดิมๆเลยพี่สวยๆเดิมๆกันเลยนะดูนะพี่นะนี่ อ่าดูให้ชัดนะดูให้ชอบดูให้ใช่ถ้าดูถูกใจแล้วโทรมาปิดกับเราได้เลยพี่ๆสวยๆเลยนะหลวง พ่อม่วงวัดบ้านทวนนะพิมพ์หน้าแก่นะผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทเนาะต่อมาเป็นเหรียญ หลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังนะหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังรุ่นหนึ่งนะพี่นะนี่ หลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังรุ่นหนึ่งนะฮะนี่ เก่าๆสวยๆเลยพี่เก่าๆสวยๆเลยนี่ ดูขอบนะพี่นะนี่ขอบเดิมๆเลยนะพี่นะนี่ ปีหนึ่งเก้านะสวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่นี่โป่งกระสังนะ เก่าๆสวยๆเดิมๆเลย อ่า หลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังนะผมก็ขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเสมาหลวงพ่อหอมวัดชากหมากนะพี่นะเสมาหลังสิงหลวงพ่อหอมวัดชากหมาก เนื้อทองแดงนะเก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะนี่ดู เก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะนี่ หลวงพ่อหอมวัดชากหมากเสมาหลังสิงนะนี่หลังสิงหลวงพ่อหอมวัดชากหมาก ปีหนึ่งเจ็ดสวยๆเลยพี่ เก่าๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะนี่เก่าๆเดิมๆกันเลย เสมาหลังสิงหลวงพ่อหอมต้องขอห้าร้อยบาทนะพี่นะห้าร้อยบาทต่อมาเป็น เหรียญหลวงพ่อนอนะหลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือสองสี่เก้าหกนะเนื้อทองแดง เก่าๆสวยๆโดยเส้นนะที่เลยที่ที่หัวเข่ามานะพี่นะ นี่ตรงทอทหารพี่ตรงหัวเข่าเส้นนะฮะเส้นขีดได้สวยเลยนะ นี่เป็นเนื้อสวยๆเก่าๆเลยพี่เป็นเนื้อเก่าๆที่ยันก็มีขีดนะพี่เห็นไหม สวยๆเดิมๆนะฮะนี่ที่ นี่ก็มีเส้นซ้อนนะพี่นะนี่ ตรงนี้นะพี่นะนี่สวยๆเลยพี่ดู เส้นคมๆเลยนะพี่นะนี่ขอบตัดคมๆเลยนะหลวงพ่อนอวัด กลางท่าเรือนะพี่นะเก่าๆสวยๆเลยเนื้อทองแดงพี่ ผมดูเป็นเนื้อทองแดงนะแต่เก่าสวยๆเลยพี่นะผมขอห้าร้อยบาทนะพี่นะ ต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะสวยๆเดิมๆเลยอายุแปดสิบสองปีนะ นี่สวยๆเก่าๆหูเชื่อมนะพี่นะนี่สวยๆเดิมๆเลยนะเนื้อทองแดงนะ นี่ หนังสือตรงดอกจันโค้งพี่หนังสือตรงดอกจันโค้งยันห้า สวยๆเดิมๆโอ้ยขอบปิ้นๆเลยพี่ขอบปิ้นๆกันเลยนะ สวยๆเก่าๆเลยพี่นะนี่ผมขอ ห้าร้อยบาทเช่นเดิมต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่ออ้อเอ้ยหลวงพ่อเป็นเหรียญป้องอ้อย เหรียญป้องอ้อยหลวงพ่อเพิ่มวัดกลางบางแก้วปีหนึ่งแปดนะฮะ นี่น่าจะบล็อกไหลแตกแล้วพี่นะด้วยไหลแตกนะฮะเก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะนี่เหรียญป้องอ้อยนะทองแดงลมดำนะพี่ดูหน้าตา ดูหูห่วงนะพี่นะดูป้องอ้อยสวยๆเลยพี่ดูหน้าตาคมชัดเลยนะ เก่าๆสวยๆกันเลยดูขอบคมๆเลยนะพี่ขอบตัดเดิมๆกันเลยนะปีหนึ่งแปดหลวงพ่อเพิ่มวัดกลางบางแก้วพี่ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่ ขอบตัดคมๆเลยนะผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทเนาะต่อมาเป็นหลวงปู่สวงนะหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนารุ่นหนึ่งนะเทวดาเล่นดินนะ หลวงปู่สวงเทวดาเดินดินนะพี่นะแต่เป็นเหรียญนี้เป็นเหรียญเทวดาเล่นดินนะพี่นะ สวยๆเดิมๆดูหน้าตานะดูคมชัดเลยนะพี่นะ เก่าๆสวยๆขอบเดิมๆเลยพี่ขอบคมๆเดิมๆกันเลยนะนี่รุ่นหนึ่งเทวดาเล่นดินยันห้านะนี่อุชัดๆเลยนะพี่นะ สวยๆเริ่มคมกันเลยนะทองแดงลมดำนะเป็นเหรียญลมดำนะพี่นะ สวยๆเลยนะผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทเนาะต่อมาเป็นเหรียญหลวงปุโตะวัดประดู่ฉิมพีนะปีสองสาม ออกวัดศรีคันนะพี่นะออกวัดศรีคันนะพี่นะนี่วัด หลวงปุโตะวัดประดู่ฉิมพีนะเก่าๆสวยๆเลยเป็นเหรียญลมดำนะพี่นะนี่สวยๆเดิมๆหรือหน้าตาคมชัดเลย ขอบตัดนี่เดิมๆเลยพี่นี่ขอบตัดเดิมๆคมๆกันเลยนะพี่นะ เก่าๆสวยๆเลยปีสองสามนะอยู่เย็นเป็นสุขนะที่ระลึก หกสิบเจ็ดปีนะนี่ วัดศรีขันเป็นผู้จัดสร้างนะพี่นะวัดศรีขันเป็นผู้จัดสร้างหลวงปู่โตะนะฮะผมขอห้าร้อยบาทนะฮะต่อมานะฮะ สวยๆเดิมๆนะต่อมานะเป็นกองพันลำปางนะหลวงพ่อเกษมเขมมะโกนะพี่นะ นี่หลวงพ่อเกษมเขมมะโกนะสวยๆเลยพี่ดู ดูขอบในวิ่งนะชัดๆดูหูห่วงนี่พี่หูห่วงสวยๆเลยพี่หูสวยๆเลยพี่ เก่าๆสวยๆเลยพี่ดูหน้าตาคมชัดดูหูนะพี่นะ ดูเส้นนะพี่นะดูเป็นผมเส้นหน้าผากคมชัดในหน้าตานี่ คมชัดเลยดูขอบตัดนะสวยๆเลยพี่ นี่ฮะปีหนึ่งเจ็ดต่อโค้ดพี่ดูนะฮะ มีเส้นเนี่ยเส้นขนแมวที่ต่อเต่าขึ้นไปนะพี่เส้นขีดแล้วมีที่ตรงยันอีกนะพี่นะ นี่สุ สูห่วงปิ้นปิ้นเลยพี่หูห่วงปิ้นปิ้นกันเลยทีเดียวนะสุสานไตรลักษณ์ ลำปางนี่ต่อเต่าก็มีขีดนะพี่นะ เก่าๆสวยๆกันเลยนะพี่นะนี่เก่าๆสวยๆนะกองพันลำปางนะอันนี้ อันนี้หลวงพ่อเกษมเขมมะโกนะพี่นะผมขอห้าร้อยบาทเช่นกันครับห้าร้อยบาทเช่นกันต่อมาเป็นหลวงพ่ออุตตมะ วัดทองสารางามนะหลวงพ่ออุตตมะ นี่อุตตมะเก่าๆสวยๆเลยนี่หลวงพ่ออุตตมะ อ่า อ่าหลวงพ่ออุตตมะนะขอบตัดดูพี่ขอบตัด ชัดๆเลยนะพี่นะนี่ สวยๆเดิมๆกันเลยนะนี่วัดทองสารางามนะพี่นะ เก่าๆสวยๆเลยเดี๋ยวดูนะรุ่นทูลเก้านะพี่นะรุ่นทูลเก้ามีเจดีย์สามองค์นะพี่ ขอบตัดคมๆเลยนะหลวงพ่ออุตตมะนะผมขอห้าร้อยบาทฮะต่อมาไปเหรียญหลวงพ่อฉุยหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะพี่นะ หลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะฮะบล็อกโมมีไส้นะพี่นะ สองสี่หกห้าเนื้อสวยๆเลยพี่ เนื้อสวยๆเลยองค์นี้พี่หลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะพี่นะเก่าๆสวยๆเลยดูขอบนะฮะ สวยๆเลยนี่โมมีไส้นะพี่นะสวยๆหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะพี่ หูเชื่อมห่วงเชื่อมสวยๆเลย ขอบกระบอกนะพี่นะ สวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามผมขอห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญรูปหล่อหลวงพ่อเงิน รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคานะพิมพ์นิยม อ่า นี่เก่าๆสวยๆแล้วหลวงพ่อเงินวัดบางคานะพี่นะ นี่สวยๆเดิมๆกันเลยนะเนี่ยมีเม็ด เนื้อเกินนะสนิมเขียวนะพี่นะนี่ สวยๆเดิมๆกันเลยนะขอบตัดเอ้ยไม่ใช่ รอยตัดช่อรอยตะไบนะพี่นะ คมๆเลยพี่ดูหน้าตาหลวงพ่อคมชัดเลยนะพี่นะนี่ สวยๆเดิมๆหลวงพ่อเงินนะผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นหลวงพ่อทวด เตารีดใหญ่หลังหนังสือนะ ทวดเตารีดใหญ่หลังหนังสือนะสวยๆเลยพี่นี่ เก่าๆสวยๆเดิมๆด้วยหน้าในดูหน้าตานะคมชัดเลยพี่ หลวงปู่ทวดนะฮะนี่เก่าๆเลยพี่ ดูขอบนะพี่นะนี่ หลังหนังสือคมๆมาเลยนะพี่นะหลังหนังสือคมๆชัดๆกันเลยนะนี่ สวยๆเดิมๆนะหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะพี่นะหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ นี่น่าจะเป็นปีศูนย์ แปดหรือเปล่าปีศูนย์ห้าผมขอห้าร้อยบาทพี่ต่อมาเป็นปิดตาหลวงพ่อยุ้ยวัดบางกะปิ ปิดตาหลวงพ่อยุ้ยวัดบางกะปิสวยๆเลยนะนี่น่าเป็นรุ่นสามนะ มีปิดตูดด้วยนี่เลขรุ่นสามมีเลขสามอยู่นะพี่นะนี่ เก่าๆสวยๆเลยนะปิดตาหลวงพ่อยุ้ย วัดบางกะปินะพี่นะนี่สวยๆเลยเดิมๆเลยนะผมขอห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาทนะต่อมาเป็นหลวงพ่อรุ่งนะหลวงพ่อรุ่งวัดบางแหวน นี่ มีกิ่งเลยนะพี่ ข้างในมีกิ่งเลยนะพี่นะ หลวงพ่อรุ่งเขาเหล็กนี่พี่นะเขานะ สวยๆเลยนะหลวงพ่อรุ่งเก่าๆเดิมๆเลยนะนี่ผมดูเป็นสวยมากเลยนะองค์นี้นะพี่นะ หลวงพ่อรุ่ง เก่าๆสวยๆเลยพี่โอ้ยขออภัย นี่คมชัดเลยหูกลางๆเลยนะพี่นะ เส้นสายสวยๆเลยนี่ มีกิ่งด้วยนะพี่มีกิ่งแล้วอุดตูดไว้นะพี่นะนี่สวยๆเดิมๆเลยนะหลวงพ่อรุ่งวัดบางแหวนนะผมขอห้าร้อยบาทพี่ต่อมาเป็นเหรียญเอ้ยเป็นรูปกิ่งพระกิ่งปาวเรศนะรูปหล่อพระกิ่ง ปาวเรศนะสวยๆเลยนะ ตูดนะนี่ สวยๆเดิมๆเลยพระกิ่งปาวเรศนะพี่นะนี่ หน้าตาสวยๆคมๆเลยพี่สวยๆคมๆเดิมๆกันเลย นะฮะพระกริ่งปาวเรศนะนี่ ดูชัดๆนะพี่นะนี่สวยๆเลยผมขอห้าร้อยบาทพี่ต่อมาหลวงพ่อไปร่นะหลวง พ่อไปร่วัดกำแพงนะสองสี่เจ็ดแปดนะนี่ เหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อไปร่นะพี่นะสวยๆเลยนะพี่นะนี่ เก่าๆเดิมๆกันเลยนะหลวงพ่อไปร่นะพี่ วัดกำแพงนะนี่สองสี่เจ็ดแปดนะพี่นะ สวยๆหูปิ้นๆเลยนะพี่ สวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะหลวงพ่อไปวัดกำแพงขอสี่ร้อยบาทพี่เอ้ยห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทขออภัย ต่อมาเป็น ชินราชเสมาใหญ่พิมพ์ฐานสูงนะพี่นะเสมาใหญ่พิมพ์ฐานสูงวัดพระศรีนะผมดูเป็นวัดพระศรีเนื้อช่ำๆเลยพี่ช่ำๆเลยนี่ สวยๆเดิมๆเลยนะฮะเป็นเหรียญ สวยๆเลยนะ ชินราช ใบเสมาฐานสูงนะพี่นะชินราชใบเสมาฐานสูง หลังกดผ้านะพี่นะนี่หลังกดผ้าสวยๆเลยนะพี่นะ สวยๆเดิมๆกันเลย ชินราชไตรเสมาพิมพ์ฐานสูงผู้ขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นพระมเหสวนนะพระมเหสวนนะพี่นะ พระมเหสวนนี่สวยๆเก่าๆเลยพี่สวยๆเลยนะพี่นะนี่ สวยๆเดิมๆเลยพระมเหสวนนะพี่นะ เก่าๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะนี่ อ่า พระมเหสวนเก่าๆเลยพี่ผมขอ ห้าร้อยบาทนะต่อมาเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวนะฮะเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะ ต่อมาสองสี่เจ็ดเจ็ดนะเหรียญหล่อ สวยๆเลยพี่นี่เก่าๆเดิมๆกันเลย เหรียญหล่อเจ้าสัว หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว นี่สวยๆเดิมๆเลยพี่นะ หูปิงปิ้นๆกันเลยนะพี่นะนี่สวยๆเลยพี่ นี่เก่าๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะผมขอห้าร้อยบาทนะพี่นะห้าร้อยบาทนะพี่นะ อ่า ก่อนจะจากกันไปนะว่าพี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่พลาด อี พี ต่อๆไปนะและเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านเฮงๆด้วยนะครับ ดูให้ชอบก่อนนะพี่ดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้ถูกใจถ้าดูถูกใจโทรมาปิดกับเราได้เลยนะฮะหรือจะดูรูปเพิ่มเติมก็ทัก ไอ ดี ไลน์มาที่เบอร์นี้เลยนะฮะทั้งเรามีการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะพี่นะไม่ว่าจะโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ วันนี้ร้านเฮงๆลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ